สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจอยสาว laos69 พี่น้อง ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจน้องจอยกันแบบถ้วนๆหน้าอีกครั้ง มื้อนี้น้องจอยกะบ่มีหยังพี่น้อง กะคือมื้อนี้กะเป็นກົງກັບມື້ວັນທີ 21 เนาะ เดือนกุมภา ปี 2021 พี่น้อง กะเดือนนี้กะเป็นใกล้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้าวันที 20 กว่าแล้ว กะใกล้ๆสิเบิดเดือนกุมภาแล้ว ใกล้สิเบิดเดือน 2 นั่นเอง เพราะว่าเดือน 2 เดือนกุมภาปีนี้กะสิมีประมาณอยู่ 28 มื้อของทุกๆปีเนาะ บางปีกะสิมี 29 บางปีกะสิมี 28 กับผู้ใดเกิด 29 วันที 29 นี่โดนๆจั่งสิได้จัดวันเกิดได้เนาะ <laughs> มื้อนี้กะอากาศอยู่เวียงจันทน์กะฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนๆหนาวๆเนาะ น้องจอยกะปรับอากาศนำบ่ทัน ถ้าพี่น้องฮู้สิเสียงกีกๆอยู่เนาะ หลังจากที่น้องจอยได้โพสต์ไปในเฟซบุ๊กว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ลงหลายๆมื้อแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าน้องจอยนั้นบ่สบายนั่นเอง และมื้อนี้น้องจอยก็เลยสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ว่าเป็นหยังช่วงหลังๆมาน้องจอยคือบ่ได้ค่อยอัดคลิปเนาะ เทิงช่องใหม่แล้วกะเทิงช่องเก่าเนาะ เพราะว่ามันกะผ่านเวลามาโดนหั้นนะพี่น้อง กะช่องเก่าอาจจะกะบ่ได้ลงเป็นทิตย์แล้วแหละ เป็นทิตย์สองทิตย์แล้วหั้นนะ ส่วนช่องใหม่กะขาดเขินไปเกือบหลายๆมื้อแหละ ขณะตอนนี้น้องจอยเปิดพัดลมอยู่เด้พี่น้อง เปิดพัดลม เปิดพัดลม เพราะว่าอากาศน่ะฮ้อนแน่ และน้องจอยน่ะกะบ่สบายแน่ เพราะว่าน้องจอยหากะลุกแต่ไข้ เพราะว่าน้องจอยไข้มื้อวันศุกร์เนาะ วันที 19 นั่นเอง และตอนนี้กะถือว่าพยายามดูแลตัวเองเนาะ ให้มันหายดี <laughs> เพราะว่ากะมื้ออื่นกะเป็นมื้อวันจันทร์หั้นนะพี่น้อง ก็เลยฟ้าวดูแลตัวเองให้มันหายดีเนาะ แล้วมื้อนี้น้องจอยก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังเรื่องที่น้องจอยบ่ได้ลงคลิปเนาะ ก็คือเหตุผลที่น้องจอยบ่ได้ลงคลิปกะช่วงหลังๆเนาะพี่น้อง น้องจอยแม่นอันนั้นสอบเสังกลางภาคเนาะ ถ้าทางลาวอาจจะเอิ้นว่าสอบเสังเนาะ ทางไทยอาจจะเอิ้นว่าสอบกลางภาคเนาะ ประมาณนี้ คือน้องจอยน่ะเริ่มสอบกลางภาคตั้งแต่วันที 15 พี่น้อง ตั้งแต่มื้อที่ขึ้นมาแต่บ้านหั้นนะ เพราะว่าน้องจอยน่ะมาเวียกอยู่เฮือนหมู่อยู่สะหวันหั้นนะ แล้วก็เลยขึ้นมาบ้านเลยพี่น้องมื้อนั้นน่ะ และน้องจอยก็พยายามมาทยอยคลิปลงอยู่บ้าน แต่ก็เห็นว่าก็ได้ตอบรับผลดีอยู่ ก็ถือควรพี่น้อง แต่ก็บ่ปานใดเนาะ ย้อนเหตุผลที่ช่องน้องจอยมันมีปัญหาเนาะ ก็เลยบ่ปานใดหั้นนะ เพราะว่าตอนน้องจอย ก่อนสิน้องจอยขึ้นมา น้องจอยแม่นไปเวียกอยู่เฮือนหมู่อยู่สะหวันหั้นนะ น้องจอยก่อนจะได้ขึ้นมาเวียงหั้นนะ ก็เลยหลังจากที่เฮาไปเฮือนหมู่แล้ว ผัดมันจ่อๆหั้นนะ เพราะว่าน้องจอยสอบเสังกลางภาคหว่างวันที 15 พี่น้อง หว่างวันที 15 และอีกอย่างมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที 22 หั้นนะ เฮาก็เลยแบบ กะสิเว้าก็คือสิบ่โดนนะพี่น้อง เพราะว่าอาทิตย์ก่อนนี้น้องจอยสอบเสังกลางภาคเบิดเลยหั้นนะ สอบเสังกลางภาคเลย ແລະກໍມາເຮັດໃຫ້ເຫດຜົນທີ່ນ້ອງຈອຍບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ. <laughs> ໂອ້ຍ ປິດພັດລົມກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຄັນບໍ່ເປີດມັນຮ້ອນ ຮ້ອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ຄັນບໍ່ເປີດພັດຮ້ອນເນາະ ຄັນເປີດພັດໜາວໆ ເວົ້າກໍຂັດໆ ຂອງໆ ໃຊ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອາກາດກໍຮ້ອນໆມາເລີຍ. <laughs> ແລ້ວກໍຄັນ ເພາະວ່າຊ່ວງກ່ອນນະ ເປັນມື້ທີ່ນ້ອງຈອຍເສັງ ແລ້ວນ້ອງຈອຍກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມີເວລາຖ່າຍຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະນ້ອງຈອຍຕ້ອງອ່ານໜັງສື ນອນເກືອບ 12 ໂມງກາງຄືນກໍວ່າໄດ້ ຕື່ນກໍແຕ່ 4 ໂມງເຊົ້າ. ຫຼາຍຄົນອາດຈະຄິດວ່າ ອ້າວ ນ້ອງຈອຍຄືບ້າກັບການຮຽນແທ້ວ່າຊັ້ນບໍ ເປັນຫຍັງຕ້ອງກົດດັນຕົວເອງປານນັ້ນ? ກໍບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານ້ອງຈອຍເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ແບບຮຽນບໍ່ເກັ່ງຫັ້ນນະ ນ້ອງຈອຍກໍເລີຍຕ້ອງອາໄສຄວາມພະຍາຍາມຂອງຕົວເອງຫັ້ນນະ ເພື່ອໃຫ້ຕົວເອງນັ້ນສາມາດສອບຜ່ານໃນກາງພາກເນາະ. ເພາະວ່າກໍຕາມທີ່ເພິ່ນວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຖິງເຮົາຊິແບບດີຫຼືບໍ່ດີຫັ້ນນະ ຜົນຕອບຮັບ ແຕ່ຖ້າເຮົາໄດ້ສູ້ສຸດຄວາມສາມາດເຮົາແລ້ວກໍເປັນທີ່ພູມໃຈເນາະ ຢ່າງເກັ່ງກໍເປັນສຸດຄວາມສາມາດຂອງເຮົາແລ້ວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງຈອຍເຊື່ອຢ່າງນັ້ນ <laughs> ນ້ອງຈອຍກໍເລີຍເຮັດແບບນັ້ນເລີຍ ນອນເດິກຕື່ນເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາຈົນດຳ. <laughs> ແລະຫຼັງຈາກທີ່ຢາເສັງເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ເຊົາເສັງຫັ້ນນະ ກໍຄືນ້ອງຈອຍຈະເສັງຢູ່ຫົກວິຊາພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວັນທີ 15 ຮອດວັນທີ 22 ກໍຄືມື້ອື່ນເນາະ ມື້ອື່ນນ້ອງຈອຍຈະສອບເປັນວິຊາສຸດທ້າຍເນາະ. ແລະນ້ອງຈອຍສອບໄປຫ້າວິຊາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ວັນສຸກນັ້ນນະ ວັນທີ 19 ນະ ນ້ອງຈອຍພັດບໍ່ສະບາຍພີ່ນ້ອງ ພັດໄຂ້ແບບນີ້ນະ ໂອ້ຍ ກໍເລີຍພະຍາຍາມດູແລຕົວເອງ ກິນຢາປະຈຳ. ດຽວຊິວ່າໂຄສະນາພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ນີ້ເບິດເງິນໄປຫຼາຍເຕີບ. ນີ້ ຂອງຝາກນ້ອງຈອຍເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ເສັງແລ້ວນີ້ ຫຼາຍໆຢ່າງ ນີ້ ດີຄອເຈນພີ່ນ້ອງ ເມັດຢາສາມຊັ້ນວ່າຊັ້ນ ມີອຳປີແດ່ພຸ້ນ. ນ້ອງຈອຍເປັນຄົນທີ່ກິນຢາເກັ່ງ ນ້ອງຈອຍຈະບໍ່ຖືກລົດໃດພີ່ນ້ອງ ຄັນສຳລັບຢາດີເຈັບຄໍ ນ້ອງຈອຍຈະຖືກລົດສີແດງເນາະ ຖ້າກິນລົດອື່ນກໍບໍ່ເຊົາ. ແລ້ວກໍສະຫຼາພີ່ນ້ອງ ໂຄສະນາຕອນນີ້ ໂຄສະນາຢາ. <laughs> ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຫດຜົນທີ່ນ້ອງຈອຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບກໍຄື ຊ່ວງກ່ອນໆນະ ນ້ອງຈອຍເສັງເນາະ ເພາະນ້ອງຈອຍເລີ່ມສອບຕັ້ງແຕ່ຂຶ້ນມາບ້ານ ກໍຄືເລີ່ມສອບວັນທີ 15 ແລ້ວກະສອບຈົນຮອດວັນທີນີ້ແຫຼະ ສອບຈົນຮອດວັນທີ 22 ເນາະ ແລ້ວນ້ອງຈອຍກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ເພາະວ່າຫຼັງຈາກເຮົາຊິຖ່າຍຄລິບ ພັດວ່າ ພັດເສືອກບໍ່ສະບາຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເວົ້າ ເອົ້າ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນະ <laughs> ເວົ້າຄຳບໍ່ມ່ວນອີກເລີຍນ້ອງຈອຍກະ ອັນນັ້ນກໍຄືນ້ອງຈອຍພັດບໍ່ສະບາຍຫັ້ນນະ ກໍເລີຍ ໂອ້ຍ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปมานะ แต่มาในตอนนี้น้องจอยก็อยากสิกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลายๆคนที่แบบเฮ็ดให้แบบถ่า ก็อาจจะว่าถ่าเนาะพี่น้อง เพราะพี่น้องก็อาจจะสงสัย ก็คือสิสงสัยหลายๆคนแหละว่าน้องจอยเป็นหยังจั่งบ่ค่อยลงคลิปเนาะ แล้วก็เป็นหยังน้องจอยคือเงียบแท้ช่วงนี้ หลังจากที่ช่องเก่ามีปัญหาแล้วน้องจอยสิย้ายเฮ็ดยูทูบเลยบ่ ประมาณนี้นะ ก็มีหลายๆคนสนใจเนาะ บอกว่ายังพี่น้อง ยังสู้อยู่ น้องจอยยังสู้เนาะ เห็นบ่พี่น้อง คันบ่เปิดแล้วก็ฮ้อนเนาะ <laughs> คันเปิดแล้วก็ โอ้ย จักแนวใดเนาะ หลังจากนั้นน้องจอยก็เลยสิมาแจ้งพ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องฮู้เนาะว่าน้องจอยนั่นอาจจะมาบัดนี้นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะพี่น้อง อาจจะมาลงคลิปทุกๆมื้อเนาะ อาจจะทยอยเว้ากันคือแต่เก่าเฮาเนาะ อาจจะพาไปนอกบ่ แล้วก็ทยอยเว้ากันหลายๆเรื่อง อย่างที่เฮาเคยเป็นเนาะ จั่งใดก็อยู่เป็นกำลังใจน้องจอยก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็สิส่วงๆไข้นะพี่น้อง มันก็กบกับการเซ็งแล้ว แล้วก็น้องจอยก็เลยสิแบบพยายามเฮ็ดคลิปให้ออกมาดีที่สุดคือเก่าเนาะ กลับมาสู่อยู่ช่องน้องจอยสาวlaos69เนาะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องมีกำลังใจติดตามคือเก่าเนาะ เพราะน้องจอยอาจจะทยอยเอาความรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮาประสบในชีวิตประจำวันมาเล่าสู่ฟังบ่ หรือว่าตอบคำถามพ่อแม่พี่น้อง FC ต่างๆบ่ อาจจะเฮ็ดเป็นคลิป หรือว่าจะอาจตอบคำถามหลายๆ หลายๆคำถามรวมกันเป็นคลิปเดียวบ่ แต่ส่วนหลายน้องจอยนิยมเฮ็ดเป็นคำถามหนึ่งต่อคลิปหนึ่งเนาะ สำหรับน้องจอย เพราะมันต้องได้หาข้อมูลละเอียดนะ และเฮาก็ต้องมาเว้าให้สู่ฟังแบบละเอียดเนาะ แต่น้องจอยสิปรับปรุงเด้อพี่น้อง กลับมาช่องนี้น้องจอยคิดว่าน้องจอยสิพยายามปรับปรุงเนาะ ปรับปรุงทางด้านคำเว้า และก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แบบให้มันมีประสิทธิภาพกว่าเก่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่มันผิดพลาด เพราะว่าช่องเก่าน้องจอยก็อาจจะได้หลายๆคำที่ติชมจากท่านผู้ชมก็หลายๆคนอยู่เนาะ และน้องจอยก็เลยสิอาจสิมาปรับปรุงเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็คือมีมาแต่แจ้งข่าวเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องฮู้ว่า นับตั้งแต่มื้อนี้น้องจอยอาจจะทยอยลงคลิปทุกๆมื้อเนาะ มื้อละคลิป หรือว่าสองมื้อต่อคลิปเนาะ บ่ให้แบบโดนๆแบบนี้นะ เพราะว่านี่ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วที่น้องจอยบ่ได้ลงคลิปเนาะ แต่น้องจอยก็จะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ดีที่สุดส่ำความสามารถน้องจอยเนาะ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อกลับมาสู่อยู่ช่องใหม่เฮา เพราะว่าช่องเก่าเฮามันมีปัญหาพี่น้อง กะน้องจอยกะสิเก็บเอาคำตำหนิติชมของพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนน่ะเนาะ กลับมาปรับปรุงในช่องนี้ เพื่อให้ช่องนี้มีประสิทธิภาพกว่าเก่า หรือว่าสิบ่มีปัญหาอีกครั้งนะพี่น้อง กะ พี่น้องก็ถามหลายคนถามว่าน้องจอยเสียใจบ่กับช่องเก่า ก็เสียใจเนาะ แต่ก็เฮาก็ต้องกลับมาสู้ใหม่พี่น้อง ถ้ามันยังบ่อันนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังพี่น้อง กะมีแต่ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอยคือเก่าเนาะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกะกดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องจอยได้ 1,000 ซับไวๆเนาะ เพื่อน้องจอยสิได้เฮ็ดเป็นทุนการศึกษาของตัวเองเนาะ สำหรับคลิปนี้กะมีแต่ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนั้น พบแต่ความสุขความเจริญเนาะ พบพ้อแต่สิ่งที่ดีพี่น้องเข้ามาในชีวิตเนาะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้รวยๆ <laughs> ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีเนาะพี่น้อง พบพ้อแต่สิ่งที่ดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง แต่ก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องจอยแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อให้น้องจอยนั้นมีแฮงใจต่อไป ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย